พระสมเด็จเกศไชโยวัดเกศไชโยวรวิหาร สร้างโดยสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี โดยได้บรรจุไว้ในองค์พระมหาพุทธพิมพ์ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหาร วัดไชโยวรวิหารจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร นั่นคือจะต้องมีลักษณะของอกร่องหูใบสี มีขอบกระจกเกือบทุกพิมพ์ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้สร้างพระพิมพ์สมเด็จเกศไชโย แล้วนำมาแจกรวมทั้งบรรจุกรุไว้ในกรุวัดไชโยวรวิหาร ในคราวที่ได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่วัดนี้ และประมาณการจากบันทึกต่างๆ อายุการสร้างสมเด็จพิมพ์วัดเกศไชโยนั้น ใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม มวลสารที่ใช้สร้างจะเป็นมวลสารเดียวกันกับ พระสมเด็จวัดระฆังและพระสมเด็จบางขุนพรหม ประกอบด้วยมวลสารหลักได้แก่ปูนเปลือกหอย ข้าวสุกกล้วยป่าดอกไม้แห้งน้ำมันตังอิ่วผงวิเศษ คือผงอิทธิเจผงพุทธคุณผงปัทมัง ผงมหาราชผงตรีนิสิงเห และมวลสารมงคลอื่นๆอีกมาก เนื้อพระสมเด็จวัดเกศไชโยอาจแบ่งได้สามลักษณะคือ เนื้อนุ่มเนื้อนุ่มปานกลางและเนื้อแกร่ง พระเนื้อนุ่มมีมวลสารและน้ำมันตั้งอิ่วผสมอยู่มากเรียกว่าเนื้อจัด ส่วนใหญ่มีสีขาวขุ่นอมน้ำตาล ส่วนพระเนื้อนุ่มปานกลางมีส่วนผสมที่ได้สัดส่วนลงตัวส่วนใหญ่สีขาวอมเหลือง และพระเนื้อแกร่งเป็นพระเนื้อแก่ปูนผิวแห้งแกร่งคล้ายเนื้อหินอ่อน มีมวลสารปรากฏให้เห็นในปริมาณน้อย พระสมเด็จเกศไชโยนี้มีด้วยกันหลายพิมพ์ แต่พิมพ์ที่วงการพระเครื่องนิยมมีสามพิมพ์คือ สมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมสมเด็จพิมพ์หกชั้น และสมเด็จพิมพ์สามชั้น ส่วนในด้านพุทธคุณนั้น เด่นทางด้านโชคลาภและเมตตามหานิยม